แผ่นดินไหวกับภูเขาไฟระเบิดเนี่ย
อืม
มันจะ ถึงมีโอกาสที่จะเกิดไหมครับ
แผ่นดินไหวในรุ่นเรา
เออ
จะกลายเป็นเรื่องที่ซ้ำๆซากๆอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้เรายังไม่ชิน
แล้ว
ซ้ำ
จะอาจจะมี
ใช่
ๆซากๆหมอปลายใช้คำนี้เลยนะ
บ่อยๆอืม
ใช่
โอ้
แผ่นดินไหวเกิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เรื่องของภูเขาไฟอาจจะเป็นรุ่นหลานหรือรุ่นเหลนเราไม่ใช่รุ่นเรา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังโอเคอยู่
เรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยซ้ำๆซากๆส่วนภูเขาไฟก็อาจจะรุ่นเหลนรุ่นหลานนู่นเลย
ขอแอปเตือนด้วยค่ะ
หมอปลายครับที่เขากังวลกันเร็วๆนี้ 5 กรกฎาคมที่ญี่ปุ่นมันจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ซึ่งตอนนี้มันเริ่มส่งสัญญาณเตือนแล้วทางญี่ปุ่นก็มีแผ่นดินไหวเยอะขึ้นนะพี่ทางอินเดียอะไรต่างๆเนี่ยเส้นเปลือกโลกเริ่มมีปัญหาแล้วแล้วก็มันจะเกิดอย่างนั้นจริงไหมหมอปลายถ้าไม่ใช่ 5 กรกฎาคมเนี่ยแต่หลังจากนั้นมันจะมีแผ่นดินไหวใหญ่ๆที่ญี่ปุ่นนะ
กรกฎาสิงหากันยาไปพูดแล้ว3 เดือนนี้ระบุวันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการซ้อมการหนีคนอพยพมากเท่าไหร่ การไหวน้อยลงเท่านั้น